ตอนที่สิบ การอบอุ่นร่างกายก่อนและหลังการเล่นกีฬา
พร้อมที่จะเริ่มเล่นกันหรือยัง ถ้างั้นก็ไปเริ่มอบอุ่นร่างกายก่อนการเล่นกีฬากันก่อนนะ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ หนึ่ง ขั้นแรกควรอบอุ่นร่างกายก่อน เพราะถ้าหากอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น จะทำให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นได้ดี ลดการบาดเจ็บได้มากขึ้น สอง ควรยืดเหยียดด้วยความนุ่มนวลและค่อยๆเพิ่มขึ้น สาม ยืดเหยียดค้างไว้ประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาที เพื่อทำให้กล้ามเนื้อค่อยๆเหยียดยาวขึ้นอย่างช้าๆ โดยเฉพาะช่วงการคูลดาวน์ หลังจากการเล่นควรทำการยืดเหยียดนานกว่าช่วงวอร์มอัพ หลักการก็คือ ยิ่งเล่นหนักมาก ยิ่งต้องคลายหรือยืดเหยียดให้มาก เพื่อให้กล้ามเนื้อสามารถกลับสู่สภาพปกติ และฟื้นคืนสภาพได้เร็วขึ้น สี่ อย่ากระตุกหรือกระชาก เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและสั้นลง ห้า ยืดเหยียดจนถึงจุดที่เริ่มรู้สึกตึงกล้ามเนื้อ ถ้ายืดเหยียดจนเจ็บ แสดงว่าออกแรงดึงหรือดันมากเกินไป หก ใช้การยืดเหยียดเพื่อปรับความสมดุลของร่างกายและจิตใจก่อนและหลังการเล่น เจ็ด ควรหายใจอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรกลั้นหายใจ